สวัสดีครับ นี่อยู่กับ Ford นะครับ เป็น Ford Cab นะครับ ติดตั้งกุญแจรีโมทใหม่นะฮะ ทดสอบกุญแจนะครับ ปลดล็อก ไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ปลดล็อกแล้วนะฮะ กดคลายล็อกนะครับ ไฟกระพริบค้างยาวนะฮะ คลายล็อกแล้วนะครับ โอเค ต่อไปทดสอบนะครับ การสตาร์ท นี่เรากัดดอกให้ด้วยนะฮะ กัดฟันให้เรียบร้อยเลยสำหรับกุญแจนะฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ ปิดประตูฮะ รถยังไม่ล็อกนะครับ สังเกตปุ่ม central lock ตรงกลางคอนโซลนะฮะ รถยังไม่ล็อกนะฮะ เดี๋ยวเราจะแตะเบรกนะครับ ภายใน สามสิบ วินาทีนะฮะ หลังจากปิดประตูสนิทนะครับ แตะเบรกประตูจะล็อกเองนะครับ เนี่ยประตูล็อกแล้วนะฮะ สัญลักษณ์ไฟขึ้นนะฮะ รถล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูฮะ ต่อเราจะดับเครื่องนะครับ มาดูว่า central lock คลายล็อกไหมนะครับ สัญญาณไฟตัวนี้จะหายไปนะฮะ ลองดูนะฮะ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะฮะ สัญญาณไฟโชว์สถานะแบบนี้ เครื่องติดอยู่ฮะ ดับเครื่องครับ เห็นไหมครับ ไฟหายไปแล้วตรงนี้นะฮะ ไฟตรงนี้หายไปแล้ว ประตูคลายล็อกแล้วนะครับ โอเค สำหรับลูกค้านะครับ พี่น้องท่านใด ใช้ฟอร์ดตัวนี้อยู่นะฮะ สนใจที่จะทำกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ครบครันเลย สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับ ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ